ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ Ronall Rider นะครับวันนี้ หลังจากไม่ได้ออกรถออกมาขี่ประมาณสัก ครึ่งเดือนได้นะประมาณ15 วันได้นะครับโอ้โหฝนตกเกือบทุกวันนะฮะ มืดครึ้มทุกวันวันนี้ก็พยากรณ์อากาศบอกจะตกนะแต่สุดท้ายไม่ตกนะแล้วผมเห็นมีแดด นะครับตอนเย็นผมกลับมาจากที่ทำงานก็เลย ขอใช้เวลาสัก ชั่วโมงออกมาขี่รถเล่นซะหน่อยนะครับเห็นมีแดดดีนะ ก็หวังว่าจะไม่ตกตอนที่ผมขี่ออกมานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะพาไปดู สถานการณ์ น้ำในจังหวัดขอนแก่นนะตอนนี้จังหวัดขอนแก่นก็ถูกประกาศให้เฝ้าระวังน้ำแล้วนะครับ ก็มีความสุ่มเสี่ยงถ้าเกิดว่าฝนตก อย่างต่อเนื่องอีกสัก 3-4 วัน อาจจะน้ำท่วมได้นะครับ ก็ผมก็จะพาไปดูลำน้ำชีนะว่าน้ำมันสูงมากน้อยแค่ไหนมีความเสี่ยงแค่ไหนนะครับ ในปีนี้ เคยท่วมมาแล้วนะตอนต้นปีนะครับ ชาวบ้าน ต่างๆที่อยู่ใกล้ลำน้ำชีก็ได้รับผลกระทบนะครับ การจราจรอะไรต่างๆก็ ลำบากมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู นะครับไปลุ้นสถานการณ์น้ำกัน รถเยอะมากเลยอ่ะ ที่รถพ่วง ก็มาด้วยกันเหรอเนี่ย เราต้องห่างๆหน่อยนะอันตรายนะครับ อาจจะมีของตกลงมาใส่เราได้นะผมก็ไม่แน่ใจเขาบรรทุกอะไร หรือเป็นรถเปล่านะครับ เอารีบแซงไปดีกว่า โอ้ไม่ได้ขี่ครึ่งเดือนอะเสี้ยนเลยอะ อ้าวไฟเขียวพอดี
Wow.
ดีจัง รถเยอะมากอ่ะ ปกติจุดที่มักจะมาส่องน้ำก็จะเป็นจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาวนกลับมาเนาะ วิวมันสวยด้วยนะครับ แต่เรา ตรงนี้เป็นฝายอะครับเนี่ยโอ้โหน้ำสูงมาก
Hey kid,
ไปดู
don't ever let them get inside your head.
ลำน้ำชีก่อน
They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime.
แต่ตรงจุดลำน้ำชีเนี่ยอาจจะจอดรถ ดูได้ไม่ค่อยสะดวกเท่าจุดเมื่อกี้ที่ผมชี้นะ
Can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown.
เนี่ยฮะโอ้โห เพื่อนเห็นครับ น้ำขึ้นมาเยอะมากนะครับ
Fill your head with doubt, they're silently scared that you'll figure it out.
เกือบจะถึง ตอนที่ท่วมต้นปีนี้แทบจะอีกเมตรหนึ่งจะถึงตรงสะพานเหล็กนั้นละ
Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
เดี๋ยวเรากลับรถข้างหน้าเนาะ
They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid?
เพื่อนๆดู
I swear a void is forming and there's I walk a straight path, not many can say that.
น้ำนะครับ น้ำขึ้นมาสูงมากอ่ะ
I like to play fast, cross me and there's payback.
แต่จุดนี้มันไม่มี
You better pray that I don't see your face at
ที่ให้จอดรถ ดูได้นะ ผมพาไปตรงจุด
any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time.
วิวสวยด้วยนะ เดี๋ยวถือโอกาสถ่ายรูปวิวไปด้วย
Fight and
สำหรับจุดที่ผมจะพาไป
I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. 'Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough.
They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
ตอนที่ท่วมตอนต้นปีนะครับ นาตรงเนี้ยท่วมมิดเลย ร้านตรงเนี้ยร้านบ้านเนี่ยครับหายไปเลยท่วมหายไปเลยครับ ตอนนี้ก็ สุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะ โอ้โห อากาศดีอ่ะ จอดถ่ายรูปซะหน่อยครับ
Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
ก็จุดนี้นะครับเป็นจุดที่คนมักจะมาส่องดูว่าระดับน้ำเป็นยังไงบ้างนะครับ จะเห็นเพื่อนๆจะเห็นมีคนมานั่งอยู่ตรงคันฝายนะเป็นฝายซีเมนต์ นะครับเห็นระดับน้ำอ่ะอีกนิดเดียวจะถึงขอบฝายแล้วนะครับ ถือว่าระดับน้ำเนี่ยสูงมากแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้าน นะครับ ซึ่ง ร้านตรงเนี้ย มุมดีมากบรรยากาศดีมากเลยนะครับแต่ว่า มีความเสี่ยงนะตอนต้นปีเขาก็เคยโดนน้ำท่วมนะจุดนี้นะครับ ร้านเนี่ยมิดหายไปเลย นะครับมิดหายไปกับสายน้ำเลยตอนนี้เขาปรับปรุงกลับมาใหม่นะครับก็ ดูจากระดับน้ำผมมองว่าถ้าฝนตกประมาณสัก 3-4 วันต่อเนื่องผมว่าน่าจะกลับมาท่วมเหมือนตอนต้นปีนะครับ ก็ ถือโอกาสมา ชม นะครับตรงนี้เป็นเส้นมิตรภาพนะครับ ก็เดี๋ยวตอนกลับเนี่ยผมจะพากลับ ขึ้นทาง ตรงนี้นะครับที่เป็นทาง ตรงนี้นะครับที่เป็นทางยกระดับเนาะ พาขึ้นไปดู อาจจะมองเห็นวิว อีกวิวหนึ่งนะครับ ที่สวยงามนะครับ แต่มุมเนี้ยก็ถือว่าเป็นวิวที่สวยนะ เนี่ย พระอาทิตย์ตกพอดีด้วยนะครับ พระอาทิตย์ตกเลยอะ่ะ ถ้ามีโอกาสผมก็ว่าจะมากินร้านนี้อยู่นะเพราะว่าเป็นร้านที่ได้มุมที่สวยมากนะครับมองเห็นพระอาทิตย์ตก ก็คงพามาดูประมาณนี้นะครับมาขับรถเล่นสนุกๆนะครับ เรา ได้บรรยากาศพอใจแล้วนะครับได้เห็นน้ำ สถานการณ์น้ำแล้วก็พากันกลับ กันนะครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
เดี๋ยวผมจะพาขึ้นทาง ยกนะครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show
ตรงนี้มันจะข้ามไป ถึงสี่แยกนนตุ่นนะ
I got no love.
ซึ่งเวลาน้ำท่วมเนี่ยแยกนนตุ่นเนี่ยก็ท่วมนะ
I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior.
ทางรถไฟ
I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and
โอ้เขาขนฟางไป ทำอะไรเนี่ยเอามาแต่งร้านอาหารหรือเปล่าเข้ามาในเมืองขนาดนี้ครับ
ว้าว I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread.
เมื่อกี้เห็น Z900 นะน่าจะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่นะ Z900 สีเขียวๆ
I gotta make it. I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
ตอนนี้เวลา6:04นะพระอาทิตย์กำลังจะลงแล้วนะครับ ตอนนี้ ดวงอาทิตย์จะตกประมาณ6:30อ่ะมันใกล้เข้าหน้าหนาวแล้ว นะครับ ไฟเขียวพอดีเลย ก็ผมก็ขอจบ คลิป EP นี้ที่พาไปดูสถานการณ์น้ำของจังหวัดขอนแก่นเพียงเท่านี้นะครับ ก็พบกันใหม่ EP หน้านะครับขอบคุณครับ